กลายเป็นประเด็นคำถามจากคนไทยทั้งประเทศขึ้นมาทันทีครับเมื่อปรากฏคลิปตู้บริจาคเงินจากกัมพูชาเอามาตั้งไว้ในปราสาทตาควายซึ่งหลายคนก็ตั้งคำถามว่าไหนบอกแผ่นดินไทยแล้วให้มันเอามาตั้งไว้ได้ยังไงต้องหนมตั้งนาน
ไม่เอา
យកទៅយកទៅមានอะไรថាអុយទេ
អឺវង ថាកុំ យកច្រើនពេកយកមកល្មមយកទុកខ្លះទុក
เก็บตัวអត់
បាទ
លើនឹងខ្លះយកទូមួយរៀងរៀងរៀងល្ងាចតាមយកទៀត
โอ
អ
អូ
้
ូ
ได้ យល់
អត់ បានអត់បាន ទៅយកទៅ
ហ៎ អត់ទេស្ដាប់
អត់ ទៅទៀតហើយ
ស្ដាប់ ខ្មែរទេ
ภาษาไทยอยู่เมืองไทยต้องพูดภาษาไทย
ឡើងមក យ៉ាងណានេះឆ្ងាយ អត់ទេពីពីឲ្យក្រមឡើងមកឆ្ងាយអត់
របស់ ខ្មែរ អឺអត់
អត់
អឺចាស់ខ្ញុំនៅខ្មែរទៅថា មក ព្រម ខ្ញុំ
នៅ ភូមិណា នៅ ភូមិណា
នៅភូមិខ្មែរនៅភូមិខ្មែរ
អត់មែន
នៅផ្ទះពូនៅស្រែណយ
ខ្ញុំនៅខ្មែរនៅខ្មែរទាំងអស់ថាខ្ញុំនិយាយឲ្យទៅជួដល់ខ្មែរទាំងអស់ហើយ
អត់ទៅទូមើល
ในเพจชุมชนคนรักบ้านขนาดมอนครับมีการโพสต์ข้อความระบุว่าตู้บริจาคบนปราสาทตาควายลูกของทหารเขมรมีหน้าที่มาเก็บเงินอาหารขนมวันละสามเวลาที่ปราสาทตาควายคนไทยไม่ต้องบริจาคไม่ต้องหยอดตู้ปราสาทตาควายแฮชแท็กที่นี่แผ่นดินไทยขณะที่เรื่องนี้ครับล่าสุดครับทางช่องเจ็ดนะครับมีการลงไปยังพื้นที่ปราสาทตาควายในอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ครับพบว่านักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวกัมพูชาทยอยเข้าชมปราสาทอย่างต่อเนื่องแต่วันนี้จำนวนนักท่องเที่ยวค่อนข้างน้อยกว่าเมื่อวานซึ่งทีมข่าวของช่องเจ็ดนะครับได้เข้าไปพบกับตู้บริจาคภายในปราสาทซึ่งกำลังเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในขณะนี้ว่าตู้ดังกล่าวตั้งอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยแต่ทหารกัมพูชาเป็นคนถือกุญแจตู้จากการตรวจสอบพบตู้บริจาคดังกล่าวเป็นตู้ไม้ขนาด สามสิบคูณสี่สิบ เซนติเมตรตั้งอยู่ภายในปราสาทตาควายบริเวณจุดบูชาศิวลึงซึ่งตู้บริจาคมีแม่กุญแจล็อกอยู่จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ทหารไทยเผยว่าตู้บริจาคดังกล่าวฝั่งกัมพูชาได้นำมาตั้งเอาไว้หลังจากเหตุปะทะกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ที่ผ่านมาไม่ค่อยมีใครสนใจโดยนักท่องเที่ยวกัมพูชาที่มาไหว้สักการะปราสาทก็จะวางเงินไว้บริเวณแท่นหินด้านหน้ามากกว่าส่วนตู้บริจาคนั้นส่วนมากนักท่องเที่ยวจะใช้เป็นที่วางเทียนไม่ค่อยมีคนหยอดเงินใส่ตู้สักเท่าไหร่อย่างไรก็ตามภายหลังจากที่เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายในประเทศไทยก็พบเจ้าหน้าที่ทหารไทยและกัมพูชาได้นั่งประชุมร่วมกันอยู่บริเวณด้านหน้าปราสาทตาควายเรื่องตู้เงินบริจาคนี้ซึ่งทางไทยต้องการให้ทหารกัมพูชานำตู้ดังกล่าวออกไป แต่การพูดคุยกันวันนี้เป็นเพียงการหารือเบื้องต้นยังไม่ได้ข้อสรุปโดยจะมีการนัดหมายพูดคุยกันอย่างเป็นทางการอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ขณะที่สถานการณ์ในชายแดนไทยกัมพูชานะครับวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวออกมาจากทางด้านของพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและก็ผู้อำนวยการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมสบทก ถึงกรณีกัมพูชาขนมวลชนมาป่วนที่ปราสาทตาเมืองทมจังหวัดสุรินทร์ว่ารัฐบาลกัมพูชาจะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้เพราะมาเป็นหลักพันคนแต่ถ้าไม่รู้ก็ต้องแก้ไขทำความเข้าใจกับประชาชนไม่ใช่ปล่อยให้ประชาชนกัมพูชามาทำอะไรแบบนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่คนไทยดูอยู่ทั้งหมดเราไม่อยากให้บรรยากาศเป็นไปด้วยความเครียดอยากจะบอกกับสื่อมวลชนว่าขณะนี้ประชาชนตามแนวชายแดนเจ็ดจังหวัดเดือดร้อนมากเขากดดันผมว่าเมื่อไหร่จะจบเสียทีผมอยู่ตรงนี้ผมต้องรักษาบรรยากาศจะต้องไม่อ่อนแอหรือเข้มแข็งจนเกินไปจนหาทางลงไม่ได้ผมจะโดนทั้งสองทางขณะนี้พี่น้องอีกเจ็ดสิบจังหวัดก็จะมาด่าผมว่าทำไมดูไม่เข้มแข็งเด็ดขาดเหมือนหมานำราชสีห์แต่ผมไม่เคยสนใจขณะนี้พี่น้องอีกเจ็ดสิบจังหวัดก็จะมาด่าว่าทำไมไม่ดูเข้มแข็งเด็ดขาดเหมือนหมานำราชสีห์แต่ไม่เคยสนใจพี่น้องเจ็ดจังหวัดชายแดนว่าเขาจะเดือดร้อนอย่างไรแต่ผมไม่อยากให้ไปทำข่าวว่าพี่น้องเจ็ดจังหวัดชายแดนเดือดร้อนอย่างไรเพราะไม่อยากให้กัมพูชาทราบว่าเราก็แย่อยู่วันนี้ผมบอกหมดพูดความจริงหมดแล้วสื่อจะได้เข้าใจภาพรวมทั้งหมดว่าปัจจุบันประเทศเราเป็นอย่างไรจะได้เข้าใจว่าทีมงานของผมเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนตัวผมไม่ต้องสนใจหรอกเพราะเมื่อผมตัดสินใจมาอยู่ตรงนี้ก็ต้องรับภาระอย่างนี้ผมทำใจมาก่อนแล้วพลเอกณัฐพลกล่าวอีกนะครับว่าส่วนการจัดระเบียบคนที่จะขึ้นไปเที่ยวปราสาทตาเมืองทมพลเอกณัฐพลกล่าวว่ามีการจัดระเบียบอยู่แล้วซึ่งตนเห็นใจแม่ทัพภาคที่สองมากตนคุยกับรัฐบาลว่าทหารจะต้องเข้มแข็งเด็ดขาดแต่ในสถานการณ์ขณะนี้ถ้าเข้มแข็งเด็ดขาดอาจเกิดการกระทบกระทั่งจนนำไปสู่การใช้อาวุธปัจจุบันแม่ทัพภาคที่สองได้คุยกับผู้บังคับหน่วยฝั่งกัมพูชาว่าทหารที่ขึ้นบนพื้นที่ปราสาทจะมีฝั่งละเจ็ดคนเท่านั้นจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบวันนั้นที่กลูกันขึ้นมาเป็นสิบเป็นร้อยนายภาพจะออกมาไม่ดีทั้งสองฝ่ายโดยจะทำให้ประชาชนขึ้นมาเป็นคณะเป็นระลอกถ้ามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทหารที่รับผิดชอบจะต้องเป็นคนนำประชาชนฝั่งตัวเองที่มีท่าทียั่วยุหรือทำให้เกิดเหตุออกจากพื้นที่นี่คือข้อตกลงซึ่งเราพัฒนามาโดยเป็นลำดับเมื่อวานก็มีการเตรียมการว่าถ้ากัมพูชาไม่ทำตามข้อตกลงเราจะทำอย่างไรแต่โชคดีที่ฝ่ายกัมพูชาควบคุมได้เรียบร้อยการปฏิบัติส่วนต่อไปจึงไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อไปก็จะเห็นว่าเราจะทำอย่างไรแต่ไม่ขอชี้แจงรายละเอียดซึ่งมีการเตรียมการเรียบร้อยแล้วโดยเป็นไปตามขั้นตอน
ชามาทำแบบนี้เมื่อวานนะครับเพราะนั้นเป็นสิ่งที่ดูอยู่ทั้งหมดครับแต่หมายความว่าเราอยากให้บรรยากาศเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปด้วยความ เครียดนะครับเพราะว่าสิ่งที่อยากจะเรียนสื่อมวลชนอีกท่านอีกทุกท่านอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือจริงๆขณะนี้พี่น้องประชาชนตามจังหวัดชายแดนเจ็ดจังหวัดเนี่ยเดือดร้อนมากแล้วก็กดดันผมว่าเมื่อไหร่จะจบสักทีนะครับเพราะนั้นผมเองอยู่ตรงนี้ผมต้องรักษาบรรยากาศว่าจะต้องไม่ให้อ่อนแอเกินไปจะต้องไม่ให้เข้มแข็งเกินไปจนกระทั่งหาที่ลงไม่ได้นะครับแต่ผมก็จะโดนทั้งสองทางขณะนี้นะครับโดนทั้งสองทางคือพี่น้องอีกเจ็ดสิบจังหวัดก็จะมาด่าว่าทำไมดูไม่เข้มแข็งเด็ดขาดเลยนะครับเหมือนหมานำราชสีห์นะครับแต่พี่น้องเจ็ดจังหวัดชายแดนบอกว่าไม่เคยสนใจพี่น้องเจ็ดจังหวัดเลยนะว่าเขาเดือดร้อนอย่างไรนะครับตรงนี้ผมโดนโดนอยู่นะครับอยากให้สื่อมวลชนเนี่ยได้รับทราบด้วยนะจริงๆผมไม่แต่ผมก็ไม่อยากให้ไปทำข่าวนะครับว่าพี่น้องประชาชนเจ็ดจังหวัดเดือดร้อนอย่างไรเพราะเดี๋ยวฝ่ายกัมพูชาก็จะทราบว่าของเราก็แย่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นนี่ผมบอกหมดแล้วนะครับพูดความจริงหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสื่อมวลชนจะได้เข้าใจภาพรวมทั้งหมดว่าปัจจุบันเนี่ยประเทศเราเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้เข้าใจด้วยว่าทีมงานของผมเนี่ยเขาเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนแต่ตัวผมไม่ต้องสนใจหรอกเพราะว่าในเมื่อผมตัดสินใจอยู่ตรงนี้ผมก็ต้องรับภาระอย่างนี้แหละนะครับผมตามใจมาก่อนแล้วนะครับ
เราจะจัดระเบียบตามเมืองธงนะครับว่าให้เขามาแบบไม่เกิน